เห็บหมารู้จักไหม เห็บหมาเหาอะไรพวกนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเกาะเกาะหมาเยอะๆเนี่ยนะครับหมาจะตัวผอมนะครับ ตัวลีบตัวแห้งนะครับอ่าเหมือนกันนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าฝุ่นเกาะลูกปลา หรือว่าจุดขาวเกาะลูกปลาเยอะๆนี่ตายได้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ช่องเกี่ยวกับปลากัดสวยงามนะครับคลิปนี้พามาดูลูกปลานะ ดูทำไมวะพี่ลูกปลา มีอะไรให้ดูนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ มีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็บางทีก็แดดออกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเอาไฟฉายเนี่ย มาส่องลูกปลาบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะตกเย็นก็เอานะครับถ้าว่าง นี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันให้ดู นะครับส่องเพื่อดูว่ามีอะไรเกาะลูกปลาไหม อย่างเช่นฝุ่น ฝุ่นเกาะลูกปลาหรือว่าจุดขาวนะครับ พวกนี้มาจาก เชื้อโรคนะแบคทีเรีย พวกโปรโตซัวอะไรพวกนี้นะครับโปรโตซัว <coughs> หรือว่าอิกเอิกอักอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมาหมดนะ มากับน้ำที่มันไม่ค่อยดีมากับอุณหภูมิที่มัน แกว่งไปแกว่งมานะครับอ่านี่นี่นี่ ก็ตามนี้นะครับ ผมเห็นพี่แบงค์ พี วี เอ็น เบต้านะครับ โพสต์หน้า Facebook ผมก็เลยเออเอามาทำ คลิปให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมือใหม่มือเก่านะครับ นะ มาคอยสังเกตกันนะครับ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เผื่อใครหลงเข้ามาแล้วก็ นะ เอาไปปรับใช้กันได้นะครับเพราะมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูกปลาเนี่ยไม่รอดนะครับ บางคนงงเฮ้ยพี่ลูกปลาได้เยอะนะแต่ผ่านไปไม่กี่วันลูกปลาร่วงหมดนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวหมดนะ การที่ให้อาหารลูกปลาไม่ถึงนะครับ หรือว่าขาดแคลนเลยเนี่ย นะ ก็ทำให้ลูกปลาป่วยได้นะครับอย่างเช่น อดกินไปสองสามวันอย่างนี้แล้วก็ให้ลูกปลากินเข้าไปอย่างเต็มอิ่มนะครับ ก็ทำให้ลูกปลาร่วงได้นะครับฝุ่น เข้ามาเกาะลูกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับ <coughs> มาเป็นขบวนการ นี่อย่างเช่นพวกเศษอาหารเนี่ยพวกนี้นะครับ มันจะเน่านะเน่า เน่าทำให้เกิด แอมโมเนียนะครับ แบคทีเรียพวกนี้ เกิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้เกลือ นะครับเกลือสมุทร นะเกลือทะเลอ่ะเกลือที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเด้งรูปให้ดูแล้วกันเนาะ อ่าอันนี้ลูกปลาประมาณ ที่ผมจะให้ดูมีสี่วันแล้วก็ไม่ถึง ไม่เกินสิบวันนะครับ อ่า อันนี้เป็นเอ่อ Nemo Copper นะครับ เข้ากับ Galaxy ที่เข้ากับ เป็น Black Star ที่เข้ากับ Star Tail นะครับ ลูกที่ได้มันเป็น Galaxy เอามาเข้ากับ Nemo Copper นะครับ อ่า ทีนี้จะลุ้นชั้นนี้ด้วยมันจะออกเป็นแนวไหนนะ อันนี้ลูกปลานะครับ ปรากฏว่ากระมังนี้ไม่มีอะไร ปกติดีนะครับ กินอาหารหมดแล้ว กินไรแดงหมดแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามเอาเกลือในคมบ่อยๆนะครับ ทุกๆสามวัน ทุกๆห้าวันนะครับ ใส่แบบไม่เยอะนะ เพราะว่าลูกปลาช่วงนี้เนี่ยมันยังอ่อนแออยู่นะครับ มันบางอ่ะ มันนุ่มนิ่มนะครับ <coughs> ใส่แบบโรยๆให้มันทั่วบ่อนะครับ ไม่ต้องเยอะ หยิบมือโรยๆไป อันนี้ลูกปลาไซส์ใหญ่มาหน่อยนึง <coughs> ผมแยกมาจากกระมัง กระมังไหน กระมังนุก <coughs> เป็นหางคอกนะครับ <coughs> อันนี้น่าจะกี่วันไม่รู้ แต่ไซส์ใหญ่มาหน่อย อันนี้มีไหม ขอส่องก่อน ขอส่องก่อน ขอซูม <coughs> มีเสียงรำคาญหน่อยก็ขออภัยครับ ไม่มีนะครับ ปกติดีนะครับ ปลาชุดนี้จะมีสองสีนะครับ สีเกต มีสีเขียวแล้วก็สี copper ชุดนี้เป็นเลือดของประกายดาวหรือสะเก็ดดาวนะครับ ดีเข้าครับ Black Star ที่มันเป็น copper นี่ตัวนี้ออกทอง ไม่ได้ออกเขียวนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ สะเก็ดดาวหรือประกายดาวนะครับ ที่มันเป็นมุกสีทองหรือสี copper ไม่นานหรอก แต่ผมว่าก็นานอยู่ <laughs> ต้องไล่นะครับ <coughs> เพื่อดึงยีนของที่มันเป็นเม็ดฝุ่น เม็ดที่มันเป็นมุกเล็กๆอ่ะนะ ผมว่าค่อนข้างทำยาก แล้วก็เครื่องที่มันเป็น เป็นสตาร์เข้าเครื่องอ่ะ ค่อนข้างจะบลีดยากอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องใช้เวลานะ เพิ่งย้ายมาด้วยนะครับ อะไรยังไม่ค่อยเข้าที่สักเท่าไหร่ ลูกปลาก็เพิ่งทำเองนี่ชุดแรก อันนี้เป็น ไรบีดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเทเลยนะครับกำลังนี้ ไอ้เพิ่งเทเนี่ยน่ากลัว อ่านี่นี่นี่มีลูกน้ำด้วยนะครับ ลูกน้ำไม่จำเป็นว่าต้องกินลูกปลา เดี๋ยวขอซูมลูกน้ำหน่อยนี่ เห็นไหม ตัวใหญ่กว่าลูกปลานะ ถ้าเราให้อาหารถึงนะครับลูกน้ำก็จะกินไรแดงด้วยนะครับพอมันอิ่มมันก็ไม่จำเป็นว่าต้องกินลูกปลาใช่ไหม เวลาให้ไรแดงเนี่ย นะตักมาเลยไม่ต้องกองนะครับ เออลายตาหน่อยขออภัย ไม่ต้องกองนะเอาตัวตักทั้งนั้นนะนะครับถ้าแยกลูกน้ำได้ก็ดี ถ้าแยกไม่ได้ก็ ใส่ใส่ไปแล้วกันแล้วค่อยไปไล่บี้กันเอาเอง นี่อันนี้เป็นลูกไร ลูกไรนะครับ เห็นไหมมันก็จะวิ่งตามแสงนะครับแต่พวกนี้ มันจะเล่นแสงครับ ลูกปลาชุดนี้เป็น เดี๋ยวขอนึกก่อน อ่าเป็นลูกไอ้บอดนะครับ ลูกชายบอด แล้วก็ เป็นตัวเมียของสายอาจารย์น้อยนะครับ ตัวเมียที่มันเกล็ด เกล็ดมุกไม่ค่อยมีนะครับเกล็ดปลามีแต่มุกไม่ค่อยมีนะครับ นี่ อันนี้ลูกปลาเช็คแล้วไม่มีฝุ่น ไม่มีจุดขาวนะครับ แต่มีลูก <laughs> ลูกน้ำนะครับนี่มีขนด้วยไหม พยายามซูมให้เห็นชัดนะครับ เห็นไหมมันก็อยู่ของมันนะครับอยู่ว่ายน้ำกันเป็นเพื่อนนะครับเห็นไหมพอลูกน้ำมันว่ายลูกปลาก็จะวิ่ง เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ แบบนี้เทได้ถ้าเรานิ้วแหย่อย่างนี้ ผมเพิ่งเทไปเมื่อวานนะครับ อย่างเงี้ย เทได้ลูกปลาวิ่งหนีนิ้วได้แล้วเพราะฉะนั้นก็วิ่งหนีลูกน้ำได้ได้เหมือนกัน นะครับ นี่ภาพนี้ <coughs> เอ่อ อีกวิธีหนึ่งนะครับเราจะใส่ อี เอ็ม ไปด้วยก็ได้นะครับเหมือนกะละมังเนี่ยที่ผมให้ดูนะครับมันจะมีเศษซากรายแดงอยู่ อี เอ็ม จะช่วยกระจัดไอ้พวกเนี้ยให้ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นนะครับมันจะเป็นมันจะมี แบคทีเรียที่มัน เป็นตัวดีอะนะ ดีต่อปลา แล้วก็ดีต่อน้ำนะครับนี่เห็นไหม พวกนี้เนี่ย มันทำให้ตะเกียบลูกปลา ไม่มีได้นะครับตะเกียบ เครื่อง ใช้น้ำอะไรแบบนี้เสียได้นะครับ เพราะมันเป็นกรดใช่ไหมพอลูกปลามันไปนอนก้นอะไรพวกนี้ ก็มีผลนะครับ อันนี้ดูแล้วยังสดๆใหม่ๆอยู่ ยังแบบตกค้างได้วันต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ อี เอ็ม ไปช่วยได้ ทีนี้พอลูกปลาใหญ่มาหน่อยนึง นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนน้ำใช่ไหมสักสิบวัน สิบห้าวันดูสภาพน้ำนะครับ เราสามารถเอากระชอนนะครับ กระชอน กระชอนตัก นะ อย่างเช่นไซส์เนี้ย เดี๋ยวให้ดู ไซส์ไซส์เนี้ยไซส์เล็กเนี่ยประมาณเนี้ย เปลี่ยนได้แล้วนะครับ นี่แบบนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้นี่ นะครับ เปลี่ยนได้แบบเปลี่ยนน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะ ไม่จำเป็นต้องดูดขี้ปุงขี้ปลา ดูดน้ำออกครึ่งนึงใส่ครึ่งนึงนะครับ เรามีวิธีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไถๆดูในช่อง YouTube นะครับ มี นะครับ เราจะใช้กระชอน ตักปลาเนี่ยกวาดมาเลย นะครับ กวาดมาเลย แล้วก็อย่ายกเหนือน้ำนะครับ ให้อยู่ในน้ำเก่านี่แหละ เราก็เอาถ้วยตักอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกขี้เกียจไถ YouTube ดู เดี๋ยวผมเด้งวิดีโอให้ดูแล้วกัน นะครับ อยู่แถวๆวิดีโอนี้แหละนะ แต่ผมขยันตัดต่อเดี๋ยวเด้งขึ้นมาให้นะครับ อันนี้เป็น เนี่ยผมเขียนไว้ในถุง เป็น copper เข้ากันเอง copper เหลืองอะ เหลืองดำ นะครับ เข้ากันเอง นี่ใส่ถุงลอยไว้อย่างนี้นะใครจะเอาฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ แต่ใส่ถุงลอยไว้อย่างเงี้ย โดนแดดโดนฝนไม่เป็นไรนะครับ มันจะอยู่อย่างเงี้ยตลอด ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ บางคนใช้กระดาษแปะใช่ไหม อ่า กระดาษแปะเขียนไว้ ทนฝนเปียกเอา โดนแดดจางนะครับ แบบนี้ไม่น่าจะจาง <laughs> ลองปรับใช้กันดูนะ ลูกปลาไม่มีอะไร สบายดีทุกตัวนะครับ เพราะผมใช้เกลือคุมประจำแล้วก็ใช้ใส่ อี เอ็ม ไปด้วยนะครับ อี เอ็ม พอใส่ปุ๊บนะครับ สองสามวันแรกนะครับ น้ำจะเป็นฝ้านะครับ หรือน้ำจะขุ่นนะครับ อันนั้นปกติไม่ต้องตกใจ อันนี้เป็นอะไร <laughs> ตัวนี้เป็นอะไรนะครับ กินอิ่ม มาจะอย่างนี้ มาจะหัวใสๆนะครับ พุงจะกลมๆนะครับ กระเพาะในอาหารมันเยอะ ไม่ต้องตกใจเป็นทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ นะ อันนี้เป็นเลดเลดดำ เป็นกาแล็กซี่นะครับ มือใหม่ผมแนะนำให้ทำกาแล็กซี่ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่ พวกกาแล็กซี่ พวกโคย พวกนีโม่ นะครับ ทำไว้ เพื่ออะไร เดี๋ยวไว้มาคุยกันนะครับ ผมแนะนำว่า มือใหม่นะ มือใหม่ ที่อยากจะขายปลานะครับ อยากขายให้ได้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นกาแล็กซี่ พวกนีโม่ พวกสีลายเข้า ต่อมานะครับ เป็น เหลืองดำนะครับ เหลืองดำตีครับ ของพี่กล้วยนะ อันนี้เป็นเอาลาย นะครับ เลือดไม่เกี่ยวข้องเข้ากันปั๊บลูกที่ได้ ทรงจะยาวปลาจะโตไว ปลาจะแข็งแรงทนต่อโรคนะครับ เอ่อตัวเมียมันออก short body นะครับตัวผู้ ทรงปกติเลย นะครับลูกที่ได้ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อต เพราะมันเป็นปลาเลือดใหม่ ลูกที่ได้นะครับ เป็นเหลืองทั้งคู่นะพ่อแม่ ลูกที่ได้เหลืองด้วยและเป็นปลาที่มันไม่มีเลือดเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ยีนมันเข้าร่วมกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายีนมัน กระจายยีนไม่ดีเข้าร่วมกันไม่ได้นะครับ สีของปลาจะวิ่งเป็น เนื้อของปลาจะวิ่งเป็นสีแดง ไม่ก็ส้มหรือแดงสว่าง อ่านี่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  เดี๋ยวผมจกให้ดู นะขึ้นเป็นภาพแล้วกันนะครับเนี่ยจอกเหลืองๆนะครับ อันนี้ ออกเป็นสีเหลือง นะครับเลือดไม่เกี่ยวข้องกันนะ ตัวแม่มัน short body เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ แม่มันอยู่กระมังรวมเนาะ ในคลิปนี้ก็ พามาดูลูกปลานะครับพยายามส่องไว้ <coughs> ลูกปลาจะได้หาย จะได้ไม่หายหมดนะครับ อันนี้เป็นลูกชายของไอ้บอท เข้ากับลูกสาวไอ้บอทนะครับ ตัวเมียเป็นเนื้อเหลืองตัวผู้เป็น สีแดงนะครับ ลูกปลายังไม่ลอกทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องรอสักสอง สองเดือนนะครับ ถ้าพวก Black Star ก็ สามเดือนสี่เดือนขึ้นไป นะครับบางตัวมันก็ลอกก่อน อันนี้แล้วแต่ตัวปลา แล้วก็สายเลือดด้วยนะครับ อ่านี่ ชุดนี้จะมีเหลืองส้มแดงมาหมดเลย นะครับ ลายตาลายตาหน่อยขออภัยนะ นี่พยายามถ่ายให้มันชัดชัดขึ้นนะครับ พยายามแพนกล้องให้มันแบบ ไม่ลายตานะ อ่านี่ อันนี้เป็น เดี๋ยวอันนี้ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ นะครับ อันนี้เป็นที่บอกว่าเป็นเอ่อ อะไรอะ Black Star นะครับ copper copper gold เข้ากับ star tail ลูกที่ได้นะครับ เป็นอย่างเงี้ย ได้หลายตัวนะครับ แล้วก็จะมีแดงทั้งตัวแล้วก็เป็นมุกกระจายเนี่ย เดี๋ยวไว้ขึ้นเหลี่ยมแยกให้ดู นะครับ อาจจะเปิดแบ่งด้วยนะครับ ชุดนี้ ตัวนี้เลี้ยงไว้กระมังเดียวเลยตัวเมียนะครับ เพื่อที่จะเอาผสมพันธุ์นะไม่ก็เปิดแบ่งนะครับ ดูกันอีกที ตัวอ้วนไข่เป่งนะครับ ยิงจะจกให้ดูด้วยนะครับ พอดีถือไฟฉายอันนึง แล้วก็มือถืออันนึง นะมือมือไม่ว่างนะครับไม่ใช่โฟอาร์ม ส่วนอันนี้เป็นสายของอาจารย์น้อยนะครับ อันนี้เข้ากันเอง นะครับอ่าวัวคอกไม่ใช่วัวคอกดิชุดพี่มันนะครับ ให้ดูกันไปแล้ววันก่อนนะ อันนี้ชุดน้องนะครับ เออลูกปลาติดไม่ค่อยเยอะปลาจะ ไซส์ไล่ไล่เลี่ยกันนะครับ ไซส์พอๆกัน นะครับ แจกมาหมดเลยเหมือนกันนะครับ สีแดงส้มเหลืองเนี่ยตัวนี้เหลือง นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหม ดูยังไงนะครับ บอกไปแล้วนะครับ แต่จะบอกอีกนะ เอ่อถ้าเป็นพวกโค้ยหรือพวกแฟนซีนะครับ อันนี้ย้ำนะ พวกโค้ยพวกแฟนซี หรือปลาปลาสีเดียวไม่น่ามีว่ะ ไม่น่าลอกนะครับ เอาเป็นพวกโค้ยแฟนซีก่อนแล้วกันนะครับ ดูที่แช่น้ำ หรือตะเกียบนะครับ ดูที่เครื่อง ดูที่คีบปลานะครับ ปลาเป็น คีบปลาเป็นสีอะไรนะครับ เนื้อปลาจะเป็นสีนั้นนะครับ เวลาลอก พวกนี้จะลอกใส นะครับ ขึ้นดอกขึ้นจุดขึ้นแต้มอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นจะเป็นสีนั้นนะสีของเครื่องนะครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้สีเหลืองใช่ไหมนี่นี่ตัวที่โดนกระแทกนี่ เวลามันลอกใสนะครับ จุดดอทหรือแต้มมันเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับอ่า ก็คือปลาเนื้อเหลืองนั่นแหละ นะก็ คอยสังเกตดูนะ ประสบการณ์มีไว้จดจำนะครับ อ่านี่ นะเอาไฟฉายมาส่องนะครับ กลางคืนนะปลาไซส์นี้ ไซส์นี้นะครับ หรือว่าเอ่อไซส์นี้ มันจะนอนลอยๆอ่ะ เคยสังเกตป่ะ ลองไฟฉายไปส่องดูกลางคืนนะครับ มันจะลอยไม่ก็นอนก้นเลยนะ นิ่งๆอ่า แบบนั้นจะสังเกตยากนะครับ เราจะดูยากว่ามัน เป็นปลาป่วยไหมอะไรอย่างนี้ อ่าปลาใหญ่ก็ดูกลางวันนะครับ อ่าบางทีเราไม่รู้ว่ามันนอนนึกว่าปลาป่วยนะครับ เนี่ยมันจะไม่ว่ายน้ำอย่างนี้นะถ้ากลางคืน มันจะไม่ดอกแดกบุ้งปิ้งบุ้งปิ้งอย่างนี้ นะครับ มันจะลอยอ่ะ เออมันจะอธิบายยังไงไป <laughs> เอาถ้าเป็นมีคลิปให้ดูก็เดี๋ยวจะใส่มาให้นะครับ นะ เนี่ยมันจะไม่มามุงอย่างนี้ อันนี้หิวแล้ว นะครับต่อให้กลางคืนหิวมันจะไม่มามุงอย่างนี้ นะ มันจะกระจายนอนก้นลอยลอยน้ำนะครับ เหมือนปลาจะตายนะแต่ไม่ใช่นะครับปลามัน ปลามันนอนไม่รู้ปลามันนอนไหมนะเขาเรียก <laughs> แต่มันจะนิ่งๆนะครับ คลิปนี้พามาดูลูกปลานะครับ สังเกตนะเพื่อที่จะ ไม่ให้ลูกปลาเนี่ยร่วงตายหรือว่าหายนะครับอ่า มันเหมือนกับ เห็บหมารู้จักไหม เห็บหมาเหาอะไรพวกนี้ นะครับถ้าเกิดว่าเกาะเกาะหมาเยอะๆเนี่ยนะครับหมาจะตัวผอมนะครับ ตัวลีบตัวแห้งนะครับเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าฝุ่นเกาะลูกปลา หรือว่าจุดขาวเกาะลูกปลาเยอะๆนี่ตายได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งลูกปลามันตัวเล็กไง ตัวเล็กกว่าหมาแน่นอนนะครับ ตามนี้ นะ อีกวิธีหนึ่ง อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ เราไม่ได้เอาลูกปลาลงที่กว้างนะครับปลาก็จะทยอยตาย เพราะว่าออกซิเจนมัน สวนทางกับลูกปลานะครับ ลูกปลาต้องการออกซิเจนเยอะขึ้น นะ ก็เลยต้อง ทยอยตายเพื่อให้พอเพียงพอกับออกซิเจนที่มันมีในน้ำนะครับ อย่างเช่นเราเพาะในถังนี้ แล้วได้ลูกปลา ห้าพัน ตัวนะสมมติ เราเลี้ยงเนี่ย ห้าวันลูกปลา เหลือไม่ถึงสามร้อยหรอกนะ เอานี่ คลิปนี้ก็พามาสังเกตประมาณนี้นะครับลองไป สังเกตไปปรับใช้กันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ กดติดตามไว้นะ ในช่องจะมีปลาสวยๆขึ้นเหลี่ยมแยกต่างหากนะครับมีเปิดแบ่งด้วยแล้วก็มีโชว์ด้วยนะครับ กดติดตามไว้ไม่เสียหายมันฟรี นะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย